สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ stream ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เล่นกิจกรรม 15,000 แล้วก็รีวิวนักเตะ TS ตัวไหนน่าใช้ตัวไหนอะไรก็ลองถามมาเข้ามาได้เผื่อใครเปิดได้ไงผมเชื่อว่าวันนี้อาจจะมีคน เล่นกิจกรรมกันพอควรแหละแล้วก็อาจจะได้ตัวที่แตกต่างกันไปตัวไหนรู้สึกว่าน่าเล่น แล้วแบบแต่ยังไม่กล้าเล่นก็ลองคอมเมนต์มาได้แต่เดี๋ยวผมขอเปิดกิจกรรมก่อนนะ ซานโชน่าเล่นแต่เดี๋ยวว่ากันอีกทีมาผมขอลุยก่อนแล้วกันเอามา 1,500 เหรียญ 15,000 เอาไปครับ ฟึบ โอเค ก็เดี๋ยวเรารับของตรงนี้ก่อนเหมือนเดิม ขอ M เยอะๆได้ไหม ตอนนี้เบส TY หรือ TS TY ยังดีกว่าเยอะอยู่อะเท่าที่จำได้นะ วาลาน่าใช้ครับรูปร่างมาตรฐานด้วย background แปะอ๋อผมมาอยู่ที่ โรงแรมที่เขาจัดแข่งนะครับ test ดวงก่อนเด้ ปั๊บ ลุ้น TS ด้วยถือว่าดีอันนี้โอเค เพราะว่าไอการพวกเนี้ยผมว่าถ้าได้มาเยอะๆเรากดทีละ10อะ แม่งออกผมว่าแม่งได้อยู่ เดี๋ยวไปเรื่อยๆเดี๋ยว อุ้ยต้องงี้ดีวะ อันนี้มันไม่ลุ้นเหมือนตอนฮอตบวก8นะมันแบบมันเรื่อยๆอะผมว่า มันแบบมันไม่ได้มี ต้องลุ้นอะไรอะไปเรื่อยๆ ตอนนี้เรามีเงินในเกมโอ้โหไอดีพี่ณัฐวัฒน์ก็คืออันนี้เจ้าของไอดีคือพี่คนนี้เลยครับที่ส่งดาวมาเยอะที่สุดในวันนี้650ดวงนี่คนนี้นะ วันนี้พี่เต่าด้วยครับเดี๋ยวเราดูเงินในเกมก่อนมีทั้งหมด 4,300 อ่ะตีไปง่ายๆ 4,300 เดี๋ยวจะได้ลบง่ายๆ อุ้ย 39,000 นะ M อ่ะ M ล้วนอ่ะ 39,000 ปกติเนี่ยกิจกรรมนะครับเมื่อตั้งแต่ผมนับกี่เดือนดีวะ3เดือนหลังผมพอจำได้อยู่ คูณไม่ถึง2คูณ 1.5 สมมุติเติม 15,000 อย่างเงี้ยได้แค่ 20,000 M ปกติเนี่ยถ้า ย้อนไปปีที่แล้วอ่ะเติม 15,000 จะได้ 30,000 เติม 10,000 ได้ 20,000 อันนี้คือแบบ เป็นหลักที่แบบคนเขาได้กันนะแต่พอตอนนี้ 15,000 ได้ 39,000 อ่ะถือว่า โอเค แต่เดี๋ยวสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ต้องไปดูกันที่การ์ดอยู่ดี รู้แล้วเดี๋ยวเหมือนเดิมเดี๋ยวเราต้องไปเปิดการ์ดไอคอนก่อน ไม่ได้โควิดสองเท้า เก่งมาก ยังไม่เคยเล่นนะอวยไปก่อน
ตอเลส
เฮ้ย
อาดิชา
โอ้โห
แอสลีโค
เฮีย
เชลซีว่ะ มันน่ามีโจโคอะไรก่อน <laughs>
เคลียร์ไป101เฮียแต่แป๊บเดียวก็เต็มแล้วไอการนี้มันเนี่ย101บาย94อ่ะเฮียมันควรเปิดป่ะวะมันก็ต้องเปิดแหละมั้ง เฮีย100เฮีย100กว่าใบ เลวาย20 ยูพอได้ครับมูลเลอร์2เท้าน่าจะเก่งเฮ้ยมา เฮ้ย
วาราน
เชด นี่โอ้โหมาว่ะเฮ้ยมันถูกวะพลังมันออกพลังมันน้อย แต่มันดูมันวิ่งออกมามันดูหุ่นไม่ใช่วาลานแบบเก่าๆที่มันตัวหนามันเห็นชัดแต่ว่าต้องลองเล่นในเกมว่ะรูปร่างมาตรฐาน เฮ้ยขอเปิดบวก5ก่อนแล้วกัน เผื่อได้สัก10,000 M โอ้โหยากละไอ้ปีนี้ไม่มีตัวไหนหมื่น มึงขายนี่ สกิลลามอสอู้4,000ต้อง MC ว่ะถ้า MC ได้ลุ้นอยู่ ไม่ได้ โอ้โหแม่งเห็นชื่อเลย โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้
ทีเอสเหรอ
รออะไรอ่ะ ตัวใกล้ยืดเทสพี่ว่ายิงแรงตามพลังไหมเฮ้ยถ้ามันใส่มาเยอะมันก็ต้องแรงดิ พลังหลอกเหรอ
อันซูฟาติอ่ะ
โคตรเก่ง เราดูตัวไหน FP ไม่สนเหรอก็ Neuer TY 21 FP แต่โดเทสเมลเอเดอร์ใช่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 น่าสนใจอยู่ฮึบ ไปกองหน้าดิ เฮ้ย
เฮ้ยเบนเดแดอะหรือโบแลนเนาะเบนเดแด
ไม่ เชื่อนี่ติดทุกปีตัวจริงมึงยิงกระจุยเลยสัตว์โมนาโก
หมดปะ
มันมีโอกาสยิงอยู่แล้วมันยิงเข้าเปล่าแค่นั้นแม่งมีกองหน้าคนเดียวมันต้องได้ง้างอยู่แล้ว คมก็เข้า
จะเรียกวายเองครับ
สวัสดียี่ทีวายคนเปลี่ยนเป็น21 เทสไหม
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเปเป้ว่ะ
จะใส่รัดกูนึกพี่เอ้ยร้อยโอ้บวก4มาว่ะ พลังเยอะวะ ไปเป้เมื่อคืนมึงเพิ่งโชว์โหดผมไม่สันเมาส์เพชรในตมเหรอยังไม่ได้เล่นสักตัวเลย ไม่รู้ว่ะ เคอร์ติสโจน โครเอเชียยันไหวไหม แล้วเหนื่อยอยู่อ่ะ ฮึบโอ้โหพี่เข้มว่ะโอ้โหเฮ้ยเย้ อัลฟองโซ พลังเวล1เท่าไหร่เอ้ยบวก1เท่า102เหรอ อัลฟองโซ โด R9 R9 บราซิลเอ้ยบาซ่า จะเรียกบาร์ทีเอสหรือทีวายผมไม่ดูพลังเลย
ทำเข้านานจังวะ
เฮ้ยออกอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเอาวะ
ราฟาเอลวารานครับผม
แล้วทำไมมันค้างไงวะ
ดับเบิล
เข้าเซิร์ชไม่ได้อะ
ใช่
ไม่รู้โหลดนานเนี่ย
เฮ้ย2ว่ะ
ดูบอลดู250 เหมาะสุดเลย
สุดยอด เข้ม ดูซานทาดิรู้พลังเยอะอ่ะ104โอ้3,000ขายออกวะ
เฮ้ยโรนลโด เฮ้ย เย็ดเลยโรนัลโดอ่ะเย็ด
มันมาอยู่แล้วคริสเตียโน ให้พี25นะ จบเลย แม่ง อ๋อวาลานผมได้ไปแล้วดิ โอเคโอเคเดี๋ยวท็อป70ค่อยว่ากันวาลานผมเปิดได้2อ่ะ ไม่คุ้นเลยจริงๆเฮ้ยเตโอเหรอ <laughs> รองเท้าไม่คุ้นเลยเตโอ อ่ะน้องเดสจับมาเล่น CB ดิ รู้เรื่อง มาอีกสักตัวดิตัวท็อป เฮ้ย โอ้โห หุ่นแม่งอย่างกับไอเนี่ยบูโน่ <laughs> โอ้โห104เลยเหรอพลังใครวะนะ โอ้โหเห็นหันไปกี่ทีสเปนก็ถือบอลรัวๆ
หมอ
เฮ้ย เมสันเมาส์อ่ะขายได้เนี่ย ในรูปนะหน้าในเกมมันดูเด็กมากเลย เมสันเมาส์ โหแม่งความเร็ว101ว่ะน่าเล่นอยู่ กิริตอ่ะกิริตต้องเข้าอยู่แล้วดิ104เลยปะ นี่หรือกูลืมกิริตอีก ไม่ไงกิริตอยู่แล้ว เฮ้ย ใครอ่ะไอฟอร์ดเหรอเฮ้ย หน้ามันไม่คุ้นว่ะอ๋อหน้าเหมือนด้วย ริกแบมฟอร์ด สองเท้าอ่ะ มาเปิดต่อ เฮ้ย บูโน่แฟนานว่ะนี่ คือดีวะดีแหละ บูโน่แฟนานครับเฮ้ยแม่ง ได้ตัวดีอยู่เนี่ย ถ้าหมดทำทีมได้เลยเนี่ยตัวเล่นนั่งเยอะอยู่ ตัวอะไรดีๆก็เนี่ยแหละที่พูดไปครับโดวาราน2ตัว บูโน่แบมฟอร์ดเมสันเมาส์ยังเหลืออีกเหลืออีกประมาณ3ใบ โอ้โหอันนี้มึงไกลเกินว่ะเฮ้ย ไอตัวนี้ ไอ้นี่อยู่เนี่ย เดอะปอลแบบดังอยู่ช่วงเนี้ยมีทีมอยากได้แอบปล่อยเหรอไม่ได้ไม่เอาไม่เอา น่าเกลียด เดี๋ยวเจ้าของไอดีเขาปล่อยเอง <laughs> คงไม่ทำไม่เอาอะ ไม่คุ้ม ฮึบ เฮ้ย อ๋อคนละตัวให้เห็นประเทศเดียวกัน <laughs> เราตาโล่อะ เฉยๆ ตัวดีๆแม่งมาดิไปว่า ID นี้ 15,000 ครับ ID นี้ เฮ้ย โอ้ยแต่ ซอนว่ะได้ป่าวะซอนหนึ่งมิน <laughs> จะดีใจก็ไม่สุดไอ้21 TY มันก็ยังโหดพลังเยอะกว่านี่ใช่ปะ เฮ้ย สามว่ะ โอ้โหแพทริกแบมฟอร์ด2ตัวครับตัว 4,000 สกอร์เท่าไหร่ 1-0 ครับโครเอเชียนำทำเข้าโกตัวเอง จะได้ตัว3วาราน2แบมฟอร์ด2ไอเวนไอเฮียไออะไรนะไอญี่ปุ่นอะ3 <laughs> โอ้เอดิก
เปิดตี
เปอร์เซ็นต์ HD มีหมื่นไหม 9,900 เอาบาร์เหลืองติดตัวโค้ชมั่นใจว่าน่าจะเข้าเลยจะล้างเหลืองนัดนี้อ๋อ โอ้จริงเหรอเฮีย
นี่ไม่ได้เข้าเหรอ
โค้ชระดับนี้แม่งประมาทงี้เลยเหรอ เอานัดเดียวนั่นเดี๋ยวผมไม่แน่ใจแต่ว่าอาจจะมีผลแล้วผมไม่รู้ โอ้โหรองเท้าขาวใครอ่ะ
กาก้ากาก้า
เฮ้ย ริคาโด กาก้า 34,000 ถูกแล้วนะเดี๋ยวนี้เมื่อก่อนแม่ง 7-8 หมื่น แต่ว่ามาว่ะเนี่ยเปิดไปเปิดมาคุมันได้เยอะนะ MC +8 โอ้โห VTR ว่ะเอาบวก8มั้ยเอาหมด ใครวะมึงใครเนี่ย <laughs> เคลลี่เมเดล นี่นะครับก็เงินในเกมนี้สรุปก่อนเงินในเกมเราได้มา 39,000 ไป6 7 8 9 แสน ได้เยอะอยู่แหละ ได้เยอะอยู่ถ้าแบบ อยู่ที่ว่าจะปล่อยหรืออะไรยังไง เดี๋ยวไปเปิดการ์ดต่อนะ วารานเรามีบวกอะไรนะล่าสุดบวก3อัพแพดเสร็จเปิดมาหน่วงไปดูตั้งค่าพวกไปกราฟิกสูงใช่อัพแพดใหม่มันจะเต็มจอให้กราฟิกไอ้นี่ให้ ก็ต้องลองดูครับ เฮ้ยมาได้คือได้รอบนึงถ้าเกิดไม่ติดผมพอนะรอบเดียวพอ
ไอสัตว์ถ้าไม่โดนยิงแล้วก็คีนชีไอสัตว์ทีมกู
ไป
เฮ้ยติดว่ะ เอ็ด เรทดีว่ะเจมว่ะเจมแชมป์ว่ะ
ไม่ใช่
เจมแชมป์ให้เรทครับผม
ของ5ตัวแรกของปีนี้ PTS มา แอบส่องเดี๋ยวพี่วัดเวกดไปแล้วไหร่วะ 15,000เซตหนึ่งพอดี เงินในเกมกดไปยังเนี่ยพี่ อ๋อ กดอย่างเดียวยังไม่ได้รับของเลย โอเค ตอนนี้มี 110,000 M เดี๋ยวขอดูเงินในเกมนะ ได้มา 32,000เอามาเปิดการ์ด พี่บอยเวบอกว่าซัดการ์ดโหดๆไปเลย นี่คือเน้น เฮ้ย
หมดละ
ออกง่ายเกิน ตัวที่3ของวัน ตัวแรกของไอดีนี้ จัดเลยพี่ พี่บอยเวบวก6ไป ขอเฉย โอ้โห เชียว แค่อุ้ยพลังเยอะอ่ะ103แต่มันเล่นดีอยู่แหละ เฮ้ย ไม่เอาดิพวกเนี้ย อ๋อ เราตาโล่เฉย อ๋อท็อป100มันไม่ต้องไอ้นี่มากนี่หว่าไป มาหน่อย ออกแต่ตัวซ้ำวะแค่2ไอดีกูนึกว่าไอดีเดียวกัน โอ้โหเฮียกูต้องลุ้น top 70 top 50อย่างเดียวอะ ตึงครับ ตึงมือ เปลี่ยนภาคเดือนไหนอุ้ยอีกหลายปีครับ ไม่ได้เดือนไหนหรอกไอเดือนไหนมันคือฟีฟ่าภาคหลักเว้ยโอ้โหกูเพิ่งใส่ เนย์มาร์จูเนียร์ เป็นไรได้บูโน่ไปแล้วครับไอดีเมื่อกี้บูโน่ ไอดีเมื่อกี้โหมาเพียบเลยโดบูโน่เมสันเมาส์วารานได้บวก5อีก โอ้โหเฮ้ยตัวที่เราเพิ่งเลือกแม่งมาหมดเลยอ่ะไม่อยากได้เลือกเฉยๆพลังมันน่าเล่น โอ้โหหน้าการ์ตูนมันเนี่ย เชลซีฟอนเต้เอ้ยน่าหล่อ โอ้โหมันมีแต่หน้าเดิมว่ะ คุ้นจัด ไม่มาเลยว่ะพี่ต้องไปลองงัดไอ้พวกนี้ละผมว่าอาจจะออก ตัวกูเทสดีไหมดีอยู่ดีอยู่ดีครับลองเล่นดูก่อน เฮ้ยอย่าค้าง โอ้โหไม่ได้ลุ้นเลยว่ะ มูลเลอร์ stat น่าเล่นทุกปีแต่ตัวนี้2เท้าด้วยนะแต่ว่า เก่งไม่เก่งก็ต้องวัดกันในเกม อ๋อเก็บไอคอน110อ๋อยังไม่ต้องเปิดใช่ไหมพี่โอเคครับรอตำนานใหม่ได้ เฮ้ย โยฮันครอยว่ะ เฮ้ยวันนี้ไอคอนใช้ได้อยู่ 30,000 กว่า ใช้ได้ ตัวไหนน่าเล่นครับ ก็น่าเล่นหมดแหละถ้าเรายังไม่มี TY อยู่นะน่าเล่นหมดเลยแต่ถ้าเรามี TY อยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน เฮ้ยฮอตว่ะ โอ้โหสเปนเฉย โอ้เสียดาย อ๋อเอโต้110ใช่ไหม ผมนึกว่า109โหถ้าเอโต้ก็ได้ลุ้นอยู่ ใบนี้ผมไม่เคยเปิดได้บวก8ลั่นๆเลย MC บวก8นี่คือแม่งแบบ ไม่ใช่ละ ไฮดาระไอ้เหี้ยเอ้ยชื่อแม่งหลามาเลย บวก6เองด้วย การนี้แม่งถ้าคุ้มนี่คือพุ่งเลยนะบวก7บวก8แต่ว่า ถ้าพังก็เละ โหเสียดายไม่มีตัวให้หวดเลยอ่ะไม่ได้ตัวใช้งานมาหวดเลยว่ะพี่เกินไป ขอนี้หน่อยละกัน ยูโรเชียร์ผมเชียร์อังกฤษครับปีนี้ปกติผมไม่ได้เชียร์นะ แต่ว่าปีนี้เลือกเชียร์อังกฤษ เฮ้ย ฟิลโฟเดนโอ้โหบวก4เลยเหรอ สักหน่อยไหมล่ะ <laughs> ฟิลอ่ะฟิลโฟเดน ครับว่ากดเลยไป เฮ้ย เทพฟิล เอาเรื่องอยู่เนี่ยพอเล่นได้อ่ะแม่งคล่องตัวมากเลย